สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับจะมา พามาลดปุ๋ยครับลดปุ๋ยต้นเมลอนนะครับของเราครับ ตอนนี้ อายุ ก็ได้2อาทิตย์แล้วครับ หลังจาก ผสมเกสรนะครับ ตอนนี้ลูก เริ่มโตนะครับ ตอนนี้ เมลอนของเราจะโตเร็วมากนะครับ แล้วก็ต้องการ น้ำและปุ๋ยเพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้ครับก็จะมี ปุ๋ยนะครับ สูตรปุ๋ย ที่จะมาบอกนะครับ ว่าตอนนี้ พอช่วงเวลาของเมลอน ที่ติดลูกแล้วลูกโตแล้วเราต้องใส่ปุ๋ย อะไรนะครับ สูตรอะไรแล้วก็ ที่ค้างไว้ คลิป ก่อนๆที่ผ่านมานะที่บอกว่า หลังจากที่ใส่ปุ๋ย สูตรเสมอนะครับ ก่อนที่เขานะครับกำลังจะเป็นดอกนะครับ กำลัง มี ดอกออกมานะครับ เราก็จะเริ่ม ใส่ สูตรปุ๋ยตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าตัวนี้คืออะไรนะครับ สูตรตัวนี้ก็คือ สูตรปุ๋ยเร่งดอกนะครับ จะช่วยให้ ลูกเมลอนของเรานะครับ ผสมเกสรติดง่ายนะครับ คือถ้า ตัวเนี้ยก็จะช่วย ได้ดีมากนะครับ สูตรปุ๋ยของเขาก็คือ8นะครับขีด24 24นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเน้น ตัวกลางนะครับ ตัวท้ายเยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรปุ๋ยนะครับ แต่ปุ๋ยตัวนี้ก็เขาก็จะละลายน้ำยากหน่อยนะครับ อันนี้เรา ผสมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่มานะครับ ตัวนี้ฝาสีแดงนะครับเผื่อ เวลาเอาขึ้นมาลดนะครับ เราจะไม่สับสนนะครับ เพราะว่าเมลอนของเรานะครับ ปลูก ไม่พร้อมกันนะครับ บางต้นก็ยังใส่ สูตรปุ๋ยตัวนี้อยู่นะครับ บางต้นก็ใส่ สูตรปุ๋ยตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จบ สูตรปุ๋ยตัวนี้นะครับเร่งดอกช่วยให้ติดดอกผสมเกสรติดง่ายนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สูตรต่อมานะครับ ที่เราจะมา ลดกันวันนี้นะคือ สูตรปุ๋ยนะครับ 0-0-60นะครับ 0060นะครับ ตัวเนี้ย หรืออีกชื่อหนึ่งว่าประมาณว่าปุ๋ยไนเตรตนะครับ ตัวนี้ก็ บวกกับ สูตรเสมอของเราเหมือนเดิมนะครับ16 16 16ด้วยอัตราที่ คราวที่แล้วจะมีถังนะครับ10ลิตรอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ปุ๋ยตัวนี้ก็1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ แล้วก็คนให้ละลายน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ 0 0 60บวก16 16นะครับ ตัวนี้สำหรับลด ช่วงที่เมลอนเป็นลูกนะครับ พอหลังจากที่เราใกล้ๆจะเก็บนะครับ เราก็จะตัดให้เหลือเฉพาะสูตรเดียวก็คือ 0060นะครับ ตัวนี้ประมาณ2อาทิตย์สุดท้ายเราก็จะมาใส่เพื่อ ให้ลูก ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ และมีรสชาติหวานนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับ ลูกเมลอนที่ หลังจากที่ผสมเกสรไปแล้วประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วครับ ความแตกต่างนะครับของจะให้มาดูความแตกต่างของ เมลอนนะครับมาชิตะและก็เมลอนมิโดรินะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์นะครับ มาชิตะนะครับ ดูนะครับ นี่ครับใหญ่กว่ากำปั้นประมาณสัก2 เท่าแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ หลังจากที่ผสมเกสรได้2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็จะมาดูเปรียบเทียบนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับมิโดรินะครับ อันนี้ติดพร้อมกันนะครับ แต่ลูก โตช้านะครับ เนี่ยครับเพิ่งได้แค่ กำปั้นเองนะครับตัวนี้เดี๋ยว นี่นะครับ ความแตกต่างนะครับ ลูก เนี่ยของมาชิตะนะครับ ที่ติดทีหลังนะครับ จะลูกจะโตเร็วมากนะครับ มาชิตะ โตเร็วมากนะครับ ลูกแรกตัวนี้ เนี่ยก็จะ เห็นเหมือนว่าจะเริ่มแตกลายแล้วครับเนี่ย ลายเส้นนะครับ แล้วก็ให้มาดูนะครับ ต้นตัวนี้ ต้นเมลอนมิโดริอันนี้ปลูกเสริมขึ้นมานะครับ ที่หลังนะครับ นี่ครับที่บอกเพื่อนๆไปตั้งแต่ที่แรกนะครับ ว่าพอเขาเริ่ม มีดอกนะครับ เริ่มมีดอกเริ่มเหลืองขึ้นมาเราก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ8-24-24นะครับ อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องผสมนะครับ ไม่ต้องผสมสูตรใดเลยตัวนี้ก็คือจะเร่งให้ผสมเกสรติดได้ง่ายนะ ที่ปลูกเสริมมาก็จะมีประมาณ 7 ต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นมาชิตะนะครับ มาชิตะ หลายลูกนะครับ ตัวนี้ผสมเกสรนะครับ ติดทุกต้นนะครับ ตอนนี้ติดทุกต้นแต่ ที่จะโตช้าหน่อยก็คือเป็นมิโดริ ตัวนี้ก็มิโดรินะครับ มิโดริ อาจจะเข้าไปลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ ไม่ได้ใส่เสื้อนะครับ ไม่ได้ใส่เสื้อกันขน ใบของ เมลอนนะครับ เพราะว่า คันนะ เขาจะมีขนเล็กๆนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับ การใส่ปุ๋ยของ เมลอนนะครับ ไม่ยากนะครับ แค่เรา ใส่ปุ๋ยให้ ตรงตามการเจริญเติบโตของเมลอนนะครับ เท่านี้ก็เราก็สามารถที่จะปลูก เมลอนได้ประสบความสำเร็จนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตนะครับ ลูกเมลอนให้ดูอีกทีนะว่า ลูกโตขนาดไหนนะครับ คลิปนี้ขออนุญาต ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ